ถ่ายกันพี่อยากถ่ายถ่ายท่านเลย
เอาถ่ายถ่ายเลยนะครับหันหน้ามาเลยนะครับ
คือหนึ่งสองสามโหพี่เขาว่าอยู่ทำไมมันมืดก็เรียก ไม่ได้เปิดแสงเพิ่งเปิดแสงให้
ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่เรียกว่าหงอนพญานาคนะครับ หงอนพญานาคนี้เพิ่งเจอไวๆนี้นะครับส่วนมากทุกท่านมาจะมาขอพรเพราะว่า คำว่าหงอนคือส่วนที่เป็นเศียรของพญานาคเพราะฉะนั้นใครที่มาขอบารมีท่านนะครับท่านไม่ว่าหรอก ก็ ผมใครจะว่าผมงมงายผมก็ยอมรับนะแต่ผมจะขอพร ขอให้ ปู่อือลือเด้อ ลูกหลานขอให้สุขภาพของผู้ข้านี่แข็งแรงมีกำลังกายกำลังใจสติปัญญาขอให้ข้าพเจ้า ได้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคอุบัติเหตุเพศภัยพยันอันตรายใดๆจงหายสิ้นไปตั้งแต่บัดนี้ขอบารมีแห่งปู่อือลือจนดลบันดาล ให้ข้าพเจ้า จงสำเร็จในกิจที่ปรารถนา ขออาสมพุทธศิลปะเอกอมตะ จงมีชื่อเสียงโด่งดังรูปก็ขอให้ขายได้ รูปละหลายแสนหลายล้านบาท ที่วาดขึ้นมารูปใดมีแต่คนมาวิ่งมาจองทั่วโลกจงมา ขอ จองรูปที่ผู้ข้าวาดรูปยันแมงป่องก็คือบริวารของพญานาคเพราะฉะนั้นขอบารมีแห่งปู่ใหญ่อือลือดลบันดาลให้ยันแมงป่องมหาลาภของข้าพเจ้าที่วาดขึ้นมามีผู้มาซื้อ รูปละหลายแสนหลายล้านบาทสาธุ รูปเฮาขาย